ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
นะคะ งามงามนี่เบิ่ง ผักกระจ้อนนะคะ อันนี้ให้เป็นนางเอกซีนเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง บ่แม่นทุ่งลาเวนเดอร์เด้อบาดนี้ มาเบิ่งทุ่งผัก
ทุ่งดอกกระจ้อน
ดอกกระจ้อนนะคะ ดอกกระจ้อนบ้านเพิ่นนะคะ อุ้ย อันดอกอีหยังนี่ เฮาจัดบ่ได้เด้เนาะ อันตัวนี้เนาะ ย่านกะย่านเด้ อุ้ย มาบ่ทันหมู่เจ้า เบิ่งดูละ ออกดอกจนเหลืองเบิดอ่ะ เบิ่งดูล่ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้หมู่เจ้า เบิ่ง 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 ตั้งใจว่าสิมาเก็บไปกินกับป่นว่าซั่น <laughs> เบิ่ง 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 นี่ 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 ให้เบิ่งนี่เด้อ นี่ หมู่เจ้า นี่ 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 นี่
ยังกินได้อยู่เด้
นี่ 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 เห็นอยู่บ่นี่ นี่ รุ่นนี้กำลังพอดีแซ่บเด้อนี่หมู่เจ้านี่
ดอกกลมๆ ลวกกินกับป่น
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งจังซี่นะหมู่เจ้า มันอ่อนๆ อยู่
พวกพี่มา หมู่พี่อะ มาเก็บเอาแต่อันใหญ่ๆ อ่อนซ้อน บัดเอาไปแล้ว อันน้อยๆ จังซี่ละแซ่บ
ยังว่า ก็คิดว่าเพิ่นสิมาเก็บเอางามๆ มาสั่นไปกิน บ่ได้ โอ้ย จนมันเฒ่าละหมู่เจ้าเอ้ย ฟ้าวเร่งมากค่ะ กุบาทอุเบีย งามคัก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  พุ้นน่ะ อันเบิ่งไปตามอันนี้เลยเด้อจ้ะ โอ้ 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 ขอโทษขออภัย <coughs> ฮะ แม่นบ่ แม่นติ แม่นติ <laughs> เอ้ย ผู้เจ้านี่นะคะ งามงามนี่เบิ่ง ผักกระจ้อนนะคะ บ่ได้ปลูกเอง หมู่เจ้า ขึ้นตามธรรมชาติ อันนี้คือผักป่าบ้านเขานะคะ มาอยู่พี้ตั้งหลายปี หากบ่ทันได้รู้จักดอกผักกระจ้อนป่านี่คืออิหยังเนาะ ก็เลยได้มามื้อนี้เปิดโอกาสเจ้าของออกมาทางนอก หนาวก็หนาวนะคะหมู่เจ้า เบิ่งเอื้อยเพิ่นเก็บอยู่นะคะ เอาเก็บ เก็บ พี่เอื้อมเก็บ อย่าใส่กระต่าผิดเด้อ <laughs> อุ้ย หมู่เจ้า ดอกงามงาม เฮาต้องปีนไปหนเด้อนี่พี่เอื้อม ทวางซั่น เอาไป เฮากระโดดข้ามเถอะเว้ย เดี๋ยวนะคะหมู่เจ้า ขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเก็บได้เลยเนาะค่ะ ฮะ เก็บแล้วแล้วล่ะหมู่เจ้า บาดก็พากันย่างเวินล่ะหมู่เจ้า อุ้ย เบิ่ง พระอาทิตย์ส่องแดดสะดงมาเลยหมู่เจ้า งามขนาดวิวนะคะ เบิ่งวิวเอาหมู่เจ้า เบิ่งวิวเอาเด้อ แสงแดดอ่อนๆ นะคะ รับแสงแดดไปพร้อม ฮัลโหลฝรั่ง ฮัลโหล <laughs> แฟนนะคะ แล้วก็แฟนพี่เพิ่นเนาะค่ะ มานำกัน เก็บผักหมู่เจ้า ผักอีหยังโพดพ่อนะคะ หากินง่ายขนาดนะคะ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งเนาะ สถานการณ์จั่งซี้ แม่นเฮาไปเก็บผักอยู่ไสก็ตามนะคะ ก็ต้องเบิ่งดีๆ บ่ฉะนั้นแล้วมันก็สิ เอา นี่แหละค่ะ งามขนาดนะคะ พุ้นละค่ะ เก็บมาตั้งแต่พุ้นละ มองเหลืองๆ พุ้นละค่ะ งามเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้มุ้ยก็สิขอไว้แค่นี้นะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน ไปละ ไปละ พาไปกับแสงแดดนี่ละจ้า
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 내 맘.